หลายท่านทักมาขอให้คุณไก่ช่วยแชร์ตัวเลขต้องห้ามที่ห้ามใช้ในเบอร์มือถือให้ฟังกันหน่อย เลขต้องห้ามที่ควรหลีกเลี่ยงหลักๆเลยคือเลขศูนย์ที่หมายถึงไวรัส หมายถึงเชื้อโรค เลขหนึ่งหนึ่งชีวิตขึ้นเร็วลงเร็วเหมือนพลุ เลขหนึ่งสองหรือสองหนึ่งชีวิตมักหนีไม่พ้นการทะเลาะเบาะแว้ง เลขหนึ่งสามหรือสามหนึ่งชีวิตจะเจออาถรรพ์เจออุบัติเหตุ เลขหนึ่งแปดหรือแปดหนึ่งถูกโกงถูกหักหลังทำคุณคนไม่ขึ้นติดคุกติดตาราง เลขสองเจ็ดหรือเจ็ดสองเป็นเลขหนี้สิน เลขสามสี่หรือสี่สามเกิดศัตรูเพราะคำพูด เลขสามเจ็ดหรือเจ็ดสามเลขแห่งอุปสรรคและอุบัติเหตุ เลขสามแปดหรือแปดสามเลขอารมณ์ร้อนแล้วก็ประมาท เลขสี่แปดหรือแปดสี่คือเลขโกหกเก่ง เลขห้าเจ็ดหรือเจ็ดห้ามีแต่การทะเลาะเบาะแว้งและการโต้เถียง เลขหกเจ็ดหรือเจ็ดหกเป็นเลขที่อันตรายมากๆ ไม่จากเป็นก็จากตายจากสิ่งที่รักก่อนวัยอันควรนะคะ เลขหกแปดหรือแปดหกลุ่มหลงมัวเมา ถ้าท่านใดมีเลขเหล่านี้ในเบอร์มือถือทักมาหาคุณไก่เพื่อเปลี่ยนเบอร์ด่วนเลยค่ะ ดรไก่เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตค่ะ